มาดูกันค่ะว่าจักรวาลจะเหวี่ยงอะไรมาให้คุณภายใน สามสิบ วันนี้นะคะ จักรวาลจะเหวี่ยงอะไรมาให้คุณภายใน สามสิบ วันนี้ใบที่หนึ่งนะคะใบที่สองเป็นใบสรุปอ้าวเป็นเรื่องของเรื่องของวัยเด็กอะเรื่องของเพื่อนเก่าๆก็ได้ในสมัยวัยเด็กที่มันจะย้อนกลับคืนมาเพราะไพ่เนี่ยยูเทิร์นชัดเจนเลยอะอ่ะเอาเป็นว่าในเรื่องของเอ่อความรักเนี่ยถ้าใครเคยแบบ มีรักในวัยเด็กรักในวัยเรียนอะคนคนนั้นเนี่ยมีโอกาสนะที่จะหวนกลับมาหาคุณไม่ได้แปลว่ากลับมาแล้วจะมาเป็นแฟนเสมอไปนะเพราะภาพมันก็ไม่ได้แปลว่าเอ่อความรักแบบดูดดื่มอะไรแต่มันอาจจะเป็นเพียงการเริ่มต้นที่ย้อนกลับดูสิตรงหมวกเนี่ยเขาก็มีสัญลักษณ์ของเอ่อความรักเครื่องหมายตรงมือที่ทำให้ความรักนะคะแล้วก็ภาพนี้เป็นภาพของวัยเด็กดังนั้นมันมีบางอย่างในเรื่องเก่าๆเรื่องในอดีตมันจะย้อนกลับมาหาคุณทำไมถึงเรื่องเก่าเด็กกับนักเรียนมันก็คือ refer ถึงโรงเรียนใช่ไหมคะมันจะย้อนกลับมามันอาจจะแปลว่าจักรวาลจะเหวี่ยงให้เพื่อนเก่าๆในสมัยที่เรียนหนังสือด้วยกันกลับมาหาคุณมาพบปะมาพูดคุยกันหรืออาจจะได้รับข่าวสารอะไรจากเขานะคะแต่ภาพมันก็เป็นภาพของความมีความสุขนะไม่ได้ว่าจะเอ่อร้ายกาจอะไรดังนั้นจักรวาลจะเหวี่ยงคนที่มีความรู้บางคนก็ได้ให้มาคนที่คุณเคยรู้จักอ่ะให้มาสอนงานคุณให้มาเอ่อเคลียร์ใจกับคุณก็ได้นะเพราะการที่เป็นครูแล้วก็แสดงสอนนักเรียนน่ะมันก็อาจจะ